สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สิระไม่หวั่น โรมฟ้อง ห้าสิบ ล้าน ลั่นมีเงินจ่าย ขู่ระวังดาบนั้นคืนสนอง สอง เมษายน หกสี่ ที่รัฐสภานายสิระเจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร แถลงร่วมกันกับนายชัยยัน ผลสุวรรณ สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทย กรณีที่ถูกนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ฟ้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท จากการทำงานของกมธ.ที่รับร้องเรียนจากชาวบ้านเกาะงำ จังหวัดภูเก็ต ถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ข่มขู่คุกคาม และกักขังหน่วงเหนี่ยว นายสิระกล่าวยืนยันว่า ได้ทำหน้าที่ของกมธ.เมื่อได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านก็ต้องตรวจสอบ และเรื่องนี้ได้บรรจุเข้าสู่วาระการประชุมของกมธ.แล้ว และมีมติให้ลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงว่านายรังสิมันต์โรม ลงพื้นที่ไปในฐานะอะไร ซึ่งจากการสอบถามเบื้องต้น เจ้าหน้าที่แจ้งว่านายรังสิมันต์ขอร้องให้ไปกับเขาด้วย นายสิระกล่าวว่านายรังสิมันต์สามารถใช้สิทธิ์ยื่นฟ้องดำเนินคดีกับตนได้ แต่หากสิทธินั้นไม่ถูกต้องตนและนายชัยยันก็จะขอใช้สิทธิ์คืนตามกระบวนการยุติธรรม พวกตนปฏิบัติหน้าที่กมธ.ซึ่งถือว่าทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว ยืนยันว่าเราจะไม่ยุติการตรวจสอบ โดยจะเชิญผู้เกี่ยวข้องมาชี้แจง จากนั้นจะนำคณะลงพื้นที่ตรวจสอบ หลังสงกรานต์นี้ เพื่อพบเจ้าหน้าที่และติดตามว่าทำไมคดีไม่คืบหน้า ส่วนที่นายรังสิมันต์ ยื่นเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทนั้น ผมมีตังจ่าย เพราะถ้าเราไม่เสียหายก็จะขอใช้สิทธิ์ ดาบนั้นคืนสนองก็แล้วกัน นายสิระกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทย อัดรัฐบาล เล่นละครแก้รัฐธรรมนูญ ตบตาม็อบ จี้บิ๊กตู่ ออกโรง แสดงความจริงใจ เมื่อวันที่ สอง เมษายน นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงความเคลื่อนไหวการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลว่า ตอนนี้มีความชัดเจนเรื่องประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วว่า จะมีการเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราทั้งสองกลุ่ม โดยมีร่างของพลังประชารัฐที่จะแก้ไขใน ห้า ประเด็น สิบสาม มาตรา และในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลอีก สาม พรรคคือพรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย และพรรคชาติไทยพัฒนา ก็จะมีการเสนอญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายฉบับ ซึ่งมีทั้งหมด หก ประเด็น หก ฉบับ นับว่าเป็นท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลที่สร้างความแปลกใจให้กับประชาชนเป็นอย่างยิ่ง จึงเกิดคำถามว่าทำไมพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดไม่เสนอญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกัน ทั้งที่ประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่พรรคพลังประชารัฐ พรรคประชาธิปัตย์ พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนา ต่างก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน หรือต้องการให้พรรคร่วมรัฐบาลฟรีโหวต เหมือนตอนลงมติวาระสาม ของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ถูกคว่ำมาแล้ว แต่ไม่มีใครหรือพรรคการเมืองใดออกมาแสดงความรับผิดชอบเลย การเปิดโอกาสให้พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคการเมืองสามารถเสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอิสระ เป็นการแสดงความไม่จริงใจและไม่เอาจริงเอาจังในการผลักดันนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เป็นการแสดงละครตบตาประชาชน เพื่อต้องการลดกระแสเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังเคลื่อนไหว การกดดันให้รัฐบาลอยู่ในตอนนี้ ถ้าหากรัฐบาลมีความจริงใจ และต้องการให้นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเป็นจริงในทางปฏิบัติ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็จะต้องเป็นผู้ชูธงนำการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยตัวเอง จะได้สยบความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองภาคประชาชนที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญในขณะนี้ด้วย นายเทพไทยกล่าว ความคืบหน้าล่าสุด สวยแล้วสิระ โรมเดือดฟ้องหมิ่นสิระจ่อเรียกเงิน ห้าสิบ ล้าน สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยโดนด้วย ปมแถลงข่าวใส่ร้าย ไล่ที่ชาวบ้านภูเก็ต เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สอง เมษายน หกสี่ ที่ศาลอาญารัชดาถนนรัชดาภิเษก นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เดินทางมาพร้อมกับทีมทนายความส่วนตัวเพื่อยื่นฟ้องนายสิระเจนจาคะ สส พรรคพลังประชารัฐ และนายชัยยันผลสุวรรณ สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทย ข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสียชื่อเสียง นายรังสิมันต์โรมเปิดเผยว่า ตนมาศาลอาญาเพื่อฟ้องนายสิระในฐานะประธานกรรมาธิการ การกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎรรวมถึงนายชัยยัน เนื่องจากทั้งสองคนแถลงข่าวในลักษณะพยายามทำให้สังคมเข้าใจว่า ตนมีส่วนเกี่ยวข้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้จับเด็กไล่ที่ชาวบ้านออกจากที่ดินซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยบนเกาะงำจังหวัดภูเก็ตการแถลงข่าวดังกล่าวตนขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะในเวลานั้นตนเป็นสสมีอายุงานประมาณหกเดือนและเป็นสสฝ่ายค้านคงไม่สามารถสั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐกระทำการในลักษณะดังกล่าวได้ ดังนั้นการใส่ความดังกล่าวเป็นเรื่องหมิ่นประมาททำให้ตนได้รับความเสียหายจึงมาใช้สิทธิ์ทางศาลเป็นการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มูลค่าการฟ้องทางแพ่งจะอยู่ที่ห้าสิบล้านบาทไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร แต่ก็หวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากกรณีดังกล่าว เมื่อถามว่าการแถลงข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใด นายรังสิมันต์โรมกล่าวว่าเกิดขึ้นก่อนช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่กี่วันน่าจะวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ตอนนั้นตนยืนยันกับสื่อมวลชนโดยมีภาพข้อมูลหลักฐานพร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวอย่างแน่นอน โดยการชี้แจงของตนชัดเจนเพราะเท่าที่ทราบนายสิระและนายชัยยันก็ไม่ได้ขยายความต่อมากนักแต่สิ่งที่ทำไปแล้วตนขอใช้สิทธิ์ทางศาลอยู่ดี ไม่เช่นนั้นก็จะมีกรณีการใส่ความและเผยแพร่กระจายออกไปทำให้ไม่สามารถอธิบายให้สังคมเข้าใจได้ทั้งหมด นายรังสิมันต์ เปิดเผยต่ออีกว่าจริงๆ ตนผิดหวังและเกรงใจเนื่องจากนายชัยยันก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน เหมือนกับพรรคก้าวไกลแต่กรณีนี้เป็นกรณีส่วนบุคคล ดำเนินการแถลงข่าวดังกล่าวและตนได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทยแล้วในเรื่องที่จะต้องมาใช้สิทธิ์ทางศาลวันนี้ ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองสปอตไลท์สู่จตุพรพรหมพันธ์ไฉนมีเงาทักษิณชินวัตรทับอยู่ พลันที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประกาศจะเคลื่อนไหวร่วมกันกับกลุ่มพลังต่างๆในภาคีภาคประชาชนโดยเริ่มบทก้าวแรกในวันที่ สี่ เมษายน ณ สวนสันติพรใกล้กับสน.ชนะสงคราม ความเห็นในด้านลบก็ดังขึ้นไม่ว่าจะมาจากภายในทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากภายในพรรคพลังประชารัฐ ความหวาดกลัวประการหนึ่ง ที่เป็นความหวาดกลัวที่การเคลื่อนไหวที่นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์จะเข้าไปเสริมพลังและสร้างความเข้มแข็งให้กับการเคลื่อนไหวของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มลีเดมไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว ผ่านหมู่บ้านทะลุฟ้า ความหวาดกลัวอีกประการหนึ่งเห็นได้จากการโยนข้อกล่าวหา ที่เคยมีการกล่าวหาต่อคนเสื้อแดงในห้วงเดือนเมษายนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นก็คือเป็นเครื่องมือการเคลื่อนไหวแบบสู้แล้วรวย พยายามป้ายสีให้เห็นความสัมพันธ์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์ให้เกี่ยวโยงไปถึงคุณทักษิณชินวัตร หากจับกระบวนการป้ายสีจากหน่วยปฏิบัติการ ไอ โอ ทางด้านการข่าวต่อการเคลื่อนไหวต่อสู้จากเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มายังการเคลื่อนไหวในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมองเห็นความสัมพันธ์ ยึดโยงจากการที่เคยป้ายสีให้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมายังคุณทักษิณชินวัตร ต่อการเคลื่อนไหวของเยาวชนปลดแอกและแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มองว่าคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นคนอยู่เบื้องหลัง ทำตนเป็นท่อน้ำเลี้ยง และเมื่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ปรากฏตัวขึ้น ความเคยชิน ทำให้ไม่ว่าจะเสียงจากทำเนียบรัฐบาลเสียงจากพรรคพลังประชารัฐมองว่ายึดโยงไปยังคุณทักษิณชินวัตรทั้งๆที่คุณจตุพรพรหมพันธ์ เพิ่งชนกับพรรคเพื่อไทยมาร้อนๆ ยิ่งกล่าวหาว่าได้รับพลังมาจากคุณทักษิณชินวัตรมาขับเคลื่อน คุณจตุพรพรหมพันธ์ยิ่งฮึดเคลื่อนไหวอย่างเต็มกำลังเพื่อเอาชนะไม่ว่าจะมองกระบวนการ เคลื่อนไหวของคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่ามีแรงผลักดันอย่างไรแต่การออกโรงในวันที่ สี่ เมษายนก็ทรงความหมาย ยิ่งในทางการเมือง เพราะเป็นการออกโรง ของผู้มีความชัดเจน จึงเหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวและเป็นบทเรียนให้กับบรรดาเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างดี